ท่าไหร่ ซึ่งผมบอกว่ามันตียากตรงที่ว่า
ตียากตียาก
มันต้องมีมี guidebook นำเขาครับ ซึ่งเวลาเปิดถ้าเปิดไม่เป็นโอ้โหยุ่งมากมันเขาเรียก flat rate ครับ
หมดเวลาเลย
นี่จะเป็นตัวกำหนดนะ มันมี flat rate มานะ อันที่สองถ้ารถคันนี้ลูกค้าใช้เกิน over ผ้าเบรกหมดไปเสียจาน
จานเสียอีก
ต้องบอกได้ว่าจานเสีย จานนี้กลึงได้ไหม ถ้าล้างได้ได้ก็ต้องบอกค่าล้างเท่าไหร่เออใช้เวลาเท่าไหร่
ค่ากึ่งเท่าไหร่อีก
ซึ่งผมบอกตัวนี้มันจะมันจะค่อนข้างละเอียดมาก ซึ่งการประเมินอ่ะ เราแต่โมเดลด้วยแต่ละโมเดล
ตามล็อกด้วย
โมเดลนี้การ full fairing ก็อย่างหนึ่งระบบ เอ บี เอส การทำปุ๊บวิธีการไล่น้ำมันเบรกอีก ซึ่งผมเมื่อกี้บอกเขาต้องการรู้อย่างเดียวว่าวิเคราะห์ได้ว่าถ้าเบรกดัง
เปลี่ยนอะไร
คนนี้ต้องเปลี่ยนแค่ผ้าเบรกน้ำมันเบรกไม่ต้องเปลี่ยนแต่คันนี้ต้องเปลี่ยนน้ำมันเบรกเพราะระยะถึงเวลาต้องเปลี่ยนน้ำมันเบรกคันนี้กินจานแล้วเอาไปล้างหายคันนี้ไม่หายต้องเปลี่ยนจาน คนที่ adjustment ตัวนี้ต้องบอกได้ว่าทั้งหมดเป็นเงินเท่าไหร่ซ่อมแล้วถึงหาย
มันเป็นช่างไหม
นี่แหละ นะ
มันเป็นช่างไหมจริงๆไม่ต้องฝ่ายรับรถ
มันเป็นธนาคารล็อกรถนะ
ก็ก็ตัวนี้ไงเขาเรียก เอส เอ ไง ซึ่งตรงเนี้ยในหัวข้อนี้ก็คือแต่ว่าร้านซ่อมอิสระผมเรียกร้านซ่อม General Repair Shop คนเดียวต้องรู้หมด
ต้องคิดเอง
ฉะนั้นเขาต้องเปิด part book ดูอะไรที่เกี่ยว ปัญหาตรงนี้ต้องไปตีว่าอาการเนี่ยเขาต้องเปลี่ยนกี่ชิ้น ไม่ใช่วันนี้บอกไม่บอกไม่ต้องเปลี่ยนน้ำมันเบรกซึ่งน้ำมันเบรกมันเสียนี่ละหรือว่าจานนี้เบรกเสียเปลี่ยนไปก็เบรกไม่อยู่อีก
ดีนะครับครับก็เราก็มองว่าไอการประเมินราคาเนี่ยก็ให้ดูหลักหนึ่งวิธีการประเมินราคา เริ่มต้นหนึ่งสองสามอย่างไร สองในเรื่องของเอ่อ อาจจะมีตัวอย่างในการประเมินราคาให้ดูใช่ไหมเพราะฉะนั้นหลักในการประเมินราคายึดอะไรเป็นเกณฑ์บ้าง เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นใช่ไหมวิธีประเมินราคาต้องถ้าเรื่อง ดิสเบรกนะจะต้องเสียงดังนะต้องอย่างนี้และมันจะเกี่ยวพันตรงนี้นะหนึ่งเราก็คงจะต้องถามข้อสอบทฤษฎีก็คือในเชิงวิธีการ แล้วก็มีตัวอย่างเคสวิธีการกำหนด นั้นตรงนี้ไอ้วิธีการประเมินราคาก็สามารถช่างระดับสองก็หนึ่งรู้หลัก รู้วิธีใช่ไหมครับนั้นรถแต่ละอย่างนั้นการประเมินราคาราคาไม่เท่ากันก็จริงด้วยเหตุและผลเนี่ยแต่มันมีวิธีการ
มี basic
มี basic ไงให้รู้ว่ามันจะเริ่มอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
ตัวค่ะ จริงๆมันก็มี operation standard มันเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเขาก็ต้องเปลี่ยนไส้กรอง
ใช่ครับ
เปลี่ยนแหวนรองน็อตขาด
อ่า ทีนี้ให้เขารู้จักวิธีการ
ใช่ที่
ให้รู้จักวิธีการเรียนรู้ในการที่จะรู้เรื่องการประเมินราคา ใช่ไหมครับอาจารย์เนี่ยอ่าแล้วถ้าตรงนี้ปุ๊บวิธีการประเมินราคามันก็เป็นปัจจัยตั้งระดับสอง ใช่ไหมครับโอเคนะครับ ได้นะโอเคครับอาจารย์ครับเชิญครับซูซูกิ
เดี๋ยวผมย้อนนิดนึง
เชิญครับ
อย่างในส่วนของถ้าไปดูตามข้อข้อกำหนดอย่างแค่ขั้นหนึ่งกับขั้นสองเนี่ยผมดูข้อขั้นหนึ่งเนี่ยมันเหมือนกับแค่
ผมว่า
ทำงานได้
เขาไม่ได้ทำไง
คือคือทำงานได้เปลี่ยนเปลี่ยน part อย่างที่เราคุยกัน
ช่างหัวหน้าไม่ต้องการ ตรงนั้น
ก็เปลี่ยนเป็นชิ้นๆไป
ใช่ไหม
แต่ในส่วนของขั้นที่สองนี่ก็คือจะจะเป็นลักษณะว่า
ไม่ใช่คือเราสอนเพิ่มไปเขาเป็นหัวหน้าเขาคิดอีกอันหนึ่งเขาคิดแบบนี้
วิเคราะห์ ไม่ใช่ไม่เชิงวิเคราะห์ลึกนะครับแต่เป็นงานที่ละเอียดมากขึ้นที่สามารถใช้